โหนดงามหลังขาวเกียรติ ม.4 ชนกับดุกด้างจ้าวขุนน้อย โหนดเกียรติ ม.4 ชนกับดุกด้างจ้าวขุนน้อย ดุกด้างนะครับ อยู่ไกลๆ ติดรั้วนู้นครับ ดุกด้างจ้าวขุนน้อยของนายเจริญ เขาป่าเจครับ ชนกัน 220,000 บาท โหนดครับ ไกลๆ นี้เป็นโหนดครับ โหนดงามหลังขาวเกียรติ ม.4 นะครับ ของผู้ใหญ่เสถียร บ้านประดู่หอม
เล่นมาเล่นตัวนี้ เล่นตัว
สู้แล้วนะครับ สู้แล้ว นี่ ไอ้ดำครับ นี่ ล้ม ล้ม นี่ ไม่กลัว ล้มก็ไม่กลัว สู้ไหม ล้มกันสู้ไหมครับ ล้มกันสู้ไหม ล้มแล้วยังปล้ำไม่อยู่เลย ต่อรองสู้ครับ ต่อรองสู้
ยอดไอ้วัว
เรียกการตรงนี้มันลงไป มันยกหน้าขึ้น
นี่ ยอดมันสวย มันล้มแล้วมันยกขึ้นสู้ นี่ ตัดไปบน ตัดไป โตขึ้นมา ล้มแล้วไหม ไม่ล้ม โอ้ย เขี่บนครับ เขี่บน ไอ้ดุกด้างเขี่บน ดุกด้างเขี่บน
รอเลย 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 ผมรอเลย
นี่ มันพยักคาไปเลยครับ วันบ่ายๆ นี่ ไอ้ดุกด้างต้องไปหลังก่อน นี่ นี่ ล้มแล้ว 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 สองคนล้ม นี่ รอง รอง รอง
ฮะ
อะไรอ่ะ แกมุกกับน้ำอยู่
มันเอาเอง ไอ้มันเหรอ เร็ว เร็ว เฮ้ย เพื่อนจะปั้นมาเว้ย
จมน้ำอยู่แล้ว จมน้ำอยู่แล้ว
7 นาทีครับ 7 นาที ตัวรองล้มนะครับ แต่ใจมันยัง โอ้
ตายแล้ว นั่นแต่ไม่ยอมเลย หมดตายแล้วเหรอ
เป็นการล้มครั้งที่ 2 ครับ ล้มครั้งที่ 2
แต่ไม่ยอมเหรอ เรียกว่าเหรอ
ครับ สรุปว่าดุกด้างจ้าวขุนน้อยนะครับ ดุกด้างจ้าวขุนน้อยครับ เป็นฝ่ายชนะแล้วครับ ดุกด้างจ้าวขุนน้อยเป็นฝ่ายชนะโหนดงามหลังขาวเกียรติ หมู่ 4 พอชนะเลยรับเสื้อสามารถด้วยนะครับ จากจ่าป้อม ปาพยอม พัทลุง ดุกด้างจ้าวขุนน้อยนะครับ ดุกด้างจ้าวขุนน้อย รับเสื้อสามารถชนะด้วยครับ